คงคาใจมาก
โทษทีครับเมื่อกี้นะครับโทษทีจริงๆสะดุดครับ
นี่ครับจุดคาใจแต้มแก้ที่นี่ครับ
จังวะ อากาศไหม
มาดูเจ้านิกเสิร์ฟต่อครับ แต้ม4-2นะครับ
4-2ครับตอนนี้ครับชิง 100,000 บาทนะครับเมื่อกี้สะดุดไปนิดนึงครับเปิดกระชอกมาชงได้ไหมโอ้ชงสวยครับ โอ้ยังแก้ตัวได้ครับลูกนี้ครับ เป็นไงครับเสียงครับ โจเป็นไงเสียงชัดเจนไหมโจ เสียงได้ไหมโจ
กันที่ลูกเสิร์ฟครับตัวเตะตัวทำตัวชงเท่าๆกันครับแต่
ชัดเจนดีไหม เป็นไงครับแจ้งมาหน่อยครับว่ามันไงเสียงชัดเจนดีไหม
น้องอามาแล้ว
ตอนนี้น้องอากำลังเดินทางมาถึงครับกำลัง ตั้งกล้องนะครับ2-4นะครับน้อง น้องกินกำลังเสิร์ฟครับ โอ้ยเตะออกครับลูกนี้นะครับชงไกลครับ เป็นแต้มที่3-4ครับ ชัดแล้วครับ ผมถ่ายด้านเอียงนะครับ เดี๋ยว ไอ้น้อง ตัวย้ำมาพี่เดี๋ยววะ ตัวย้ำมาพี่เดี๋ยวดึง ตัวมานั่งพี่เดี๋ยววะจันเราจบไทย เดี๋ยวผม หามุมให้นะครับ โอ้ยเอาไงแต้มไหมครับโอ้ยชงล้นครับพี่น้อง โอ้ยอ่ะ เป็นไงครับได้ไหมครับ เป็นไงครับผมถ่ายด้านเอียงนะครับตัวทีครับ เสียงชัดเจนดีไหมครับเนี่ย ช่วยแจ้งมาด้วยครับเสียงไหม อุ้ย แจ๋วครับเสียงได้นะครับโอเค ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้นะครับโทรศัพท์ไม่ดี <laughs> โทษทีครับขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ4-3ครับเมื่อกี้เกือบได้แต้มนะครับ โอ้โห พีคเน็ตมาแล้วมาแล้วทีเด็ดของเจ้านิกครับ สวัสดีครับโค้ชต้นครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเสียงใช้ได้นะครับเสียงอ่ะ
เอาของพี่เจียนโคตรกำลังขอมาบอกหลายหนึ่ง คือออก
ใช่ก่อน
ของพี่เจียน
บอก กี่กดผิดด้วยกัน นะเสียงดีฟังชัดนะครับขอบคุณมากครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยครับผมแต้มอยู่ที่5-3นะครับ นิกเสิร์ฟอีก พูดกระชอกมาว่าไง โอ้ย เตะไม่โดนครับ ไม่โดนกลายเป็นแต้มของฝั่งนิกกระติบนะครับเป็น6-3นะครับ ไม่ธรรมดาครับคู่นี้นะครับชิง 100,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ นอกในน่าจะท่วมไปแล้วครับตอนนี้ ทีมงานของป๋าเติมนะครับ ป๋าเติมสาธุประดิษฐ์นะครับ วันนี้นะครับ เก่งก็มายักษ์ก็มาครับซีรีส์ไทยนะครับ6-3ครับตอนนี้ โอ้ยเสิร์ฟดีครับกระจอกบายว่าไง โอ้ยเตะดีครับลูกนี้ ทีมงานป๋าหามนะครับทีมงานป๋าเติมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เข้ามานะครับถ้าอยู่ใกล้ๆมาทันมาเลยนะครับยังไม่เกมแน่นอนครับลูกล็อกไปล็อกมานะครับตอนนี้เนื่องจากไม่มีบล็อกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ กดแชร์ให้ด้วยครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีพี่แว่นครับโอ้ยขอบคุณมากครับ ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับเฟซยอดฝั่งธน โอ้ยปาดมาเป็นแต้มหรือเปล่า เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ ปาดไปสู้เตะนะครับ ฝั่งนู้นจะมีดีลูกเสิร์ฟนะครับ ลูกเตะทางนี้จะเป็นต่อนะครับจะเล่นง่ายกว่านะครับ ฝั่งนู้นเตะมามีสิทธิ์เกี่ยวนะครับ ตอนนี้น้องบีดหรือเปล่ากำลังจะเสิร์ฟเนี่ย เสิร์ฟดีครับเปิดดีด้วยครับชงมาว่าไงติ๊บนิก อุ้ยเตะฉีกเลยครับลูกนี้ครับเตะดีครับ เนาะน้องจีนเป็นตัวเตะมันปะ จีนตัวเตะเนาะ เอาละครับมาดูลูกเสิร์ฟของ น้องนิกนะครับ6-4ครับตอนนี้ โอ้โหเสิร์ฟดีครับรับได้มา โอ้โหเตะดีครับลูกนี้ สวัสดีพี่ประธานนะครับ ภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่อ่านให้นะครับบางทีกลัวอ่านไม่ถูก <laughs> โทษทีจริงๆครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ เมื่อกี้ติดขัดไปนิดนึงครับ สวัสดีคุณไกรแสนเหมือนแซงครับ 4-6ครับเสิร์ฟไป นิกเตะโอ้โหเตะฉีกเลยครับลูกนี้ สวัสดีพี่3 ตุลาครับ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันครับ สวัสดีคุณอนุชิตครับ สวัสดีโฟ original นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ไอยอด40ดีกรีบ้าแล้วเขาเหล่าขาวเหล่าสมือเอ้ยเหล่าโต้แล้ว เปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลง เส้นทางลูกชายทีมงานพระราม3ครับ สวัสดีทีมงานทางไต้หวันครับนี่อุตส่าห์ติดตามรับชมครับนี่ต่างประเทศชัดเจนมากขอบคุณครับ อุตส่าห์ส่ง แรงเชียร์แรงใจมาพอลินน้ำฝังบันทิมนวดขอบคุณครับอ้าวนี่ โอ้โหทีเด็ดจริงๆครับเจ้านิกนี่นะครับดีบอกแล้วว่าดีที่ลูกเสิร์ฟนะครับเกมเตะอาจจะเป็นรองครับแต่ลูกเสิร์ฟนี่เขาเรียกว่าแต้มเลยนะครับ3 ตุลามวยภูทรครับ <laughs> หากินนกกินหนูแมนอยู่ดีว่ากินหมาน้ำ เมื่อไรกระทายทอดจะกินแตะหนู สวัสดีพี่หมูครับ อ๋อเล่นไฟเล่นใครไว้ครับเล่นใครไว้พี่หมู สวัสดีพี่โยธินครับ สาวประจันนะครับ ฝากเสียฟูกดแชร์ให้ด้วยนะเสียฟู เอาอีกแล้วครับไปกันใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับเป็นทางเจ้าสนามนะครับผู้ตุชาแล้วครับเริ่มนำครับนำขาดนะครับเริ่มจะขาดนะครับไม่แน่ไม่นอนครับแต่ก็ระดับนี้นะครับ สวัสดีพี่ไทยครับทีมงานป๋าอ้วนนะครับ บางนาซอย 4เกาหลีชัดเจนครับป้ายโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับเปลี่ยนแดนนะครับ8-4ครับ กดแชร์ให้ด้วยนะพี่หมูนะกดแชร์ให้หน่อยครับพี่ เล่นกระติบโอ้ยแบ่งผมในอายเอ้ย วันนี้มาช้านะครับเลยไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงครับมาพอมาถึงบอกคิง100,000ปัดโถ นึกว่าจะเตะกันแค่ 2-3 หมื่นนะครับ หาปลาดีกว่าแม้แล้วน้องวิทย์ ยอม โอเคครับใช่แล้วครับคิดเหมือนกันครับ แบ่งมาเบียร์2 ขวดด้วยพี่หมูแบ่งเบียร์ด้วย2 ขวดนะไม่เอาเยอะนะครับ8-4ครับ เจ้านี้กำลังจะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟเต็มข้อรอเต็มแข้งแต่ไม่กินว่าไง โอ้โหเตะออกครับ ลูกนี้เห็นเลยครับเตะออกครับ เตะออกครับลูกนี้นะครับ เอาแล้วไงโค้ชต้องเรียก ไปคุยกันแล้วครับ ว่าเตะออกได้ไงลูกนี้นะครับ <laughs> หนุ่มเด็กผี โอ้ยน่าจะจบช้าๆนะครับผมเพิ่งคนดูเพิ่ง190เองนะครับ9-4ครับ นิกเสิร์ฟไปโอ้ยหยอดไม่ข้ามครับลูกนี้ อยู่ข้างบนอาจจะสะดุดนิดๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เป็นไม้กระดานอ่อนๆ ได้ไม่ได้มากิน ลานเลยครับเสียยอดมาฝั่งนี้เลี้ยงครับเสียขอบคุณครับพี่หมูครับ กดแชร์ด้วยนะพี่หมูนะ4-9ครับ เสิร์ฟมาลูกออกครับลูกนี้ สวัสดีพี่เล็กเลี้ยงไก่ครับคุณเล็กเลี้ยงไก่นะครับทีมงานทางบางนานะครับสำโรง สวัสดีพี่ใหญ่ครับ ทรงชัน ผู้สนับสนุนหลักนะครับ ทีมงานท็อปวินนะครับ สวัสดีคุณต้นนะครับ แต้มนะครับ อาร์มนะครับ จีบี ต้นลัดนาวีมาเดอร์ครับ ดูแฟชั่นดูกันยาวๆครับพี่เชียน ชนะต้นลาดลีมาเลยเหรอครับ โอ้ครับผมสงสัยจะเหนื่อยมาหรือเปล่า แต่อยู่ตรงนั้นมันไม่มีลูกเสิร์ฟกันนะครับตรงนี้ลูกเสิร์ฟนิกจะทำลายเยอะนะครับ ถึงกับวัดได้เลยนะครับ 4-9ครับตอนนี้นำให้5แต้มนะครับ เสิร์ฟมา ส่งง่ายเลยครับลูกนี้ อุ้ย ว่าไงแต้มหรือเปล่า เรียบร้อยดีครับอ่ะอย่างพี่ไม่แน่อย่างอาจจะเป็นเหมือนพี่ไทยพูดนะครับ มาแล้วแต้มหนึ่งครับ น้องนิกไม่ยอมเตะครับเมื่อกี้เล่นเอาปาดไปเตะไปสู้กับลูกเตะนะครับเลยโดนเลยครับ สวัสดีครับคุณเล็กครับ วันนี้เห็นแวบๆน่าจะเป็นน้องตาลมั้งครับเนี่ยตาลขอนแก่นนะครับ5-9ครับมาแต้มหนึ่งแล้วครับ ว่าไง ลากเองอีกแล้วครับ โอ้โหลากดีครับเจ้าตัวนี้เป็นมวยเดี่ยวอยู่แล้วครับนี่ กระติบบอกเอ้ยต่อ 2-1เลยไหมบอกกระติบบอกงี้ครับ กระติบบอกเออต่อ 2-1เลยไหมบอกไม่ยอมให้ชงเลยครับลากเองครับ แซวๆกันนะครับพี่กับน้องเขา เต้คนเลว นายเมธนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาใหม่ครับ สุมคุณเพิ่มนะครับหนุ่มลีนามครับคุณออฟครับ โอ้ยเสิร์ฟเต็มข้อเลยครับ อ๋อครับผม โอ้ตอนนี้น่าจะฝนตกนะครับ นี่ฝนตกไม่มีปัญหาครับสนามนี้ครับ สบายใจครับตกก็ไม่มีปัญหาครับ นี่ฝนกำลังตกเลยตอนนี้ 5-9ครับ ดูกันยาวๆคู่นี้ เปิดกระจอกนิดนึงครับชงไหมว่าไง โอ้โหเตะได้ครับลูกนี้ เตะครึ่งรอบจริงๆเลย ใครไม่มีที่ไปนะครับวันนี้ฝนตกนะครับพุทธบูชาเตะได้สบายครับมาเลยนะครับ ยังเหลือให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกหลายคู่นะครับ โอเคครับ ชอบกระติบเหมือนกันครับคือทีมงานทางพุทธบูชาครับพุทธบูชา นี่กำลังจะเสิร์ฟครับ เต็มข้อไปไม่ข้ามครับติดเน็ตครับโอ้ถ้าข้ามนี่อันตรายนะครับลูกนี้ พลิกเน็ตแน่นอนครับ เนี่ยคือลูกทีเด็ดของเจ้านิกนะครับพลิกเน็ตเนี่ย เสิร์ฟไม่กินก็ต้องวัดนะครับ ผมว่าแล้วทำไมผมนั่งอยู่มันร้อนๆฝนจะตกนี่เอง อบอ้าวจังเลย นี่ครับเจ้าเก่งนะครับเจ้าเก่ง เสรีไทยก็มาวันนี้เจ้ายักษ์ก็มานะครับ นานๆจะได้เห็นครับสองหมูมานะครับ5-9ครับตอนนี้เสิร์ฟ มาดีครับลูกนี้เข้าหัวเปิดได้ครับว่าไง อุ้ยเตะฉีกเลยครับลูกนี้ ไม่ธรรมดาครับคู่นี้ ขอบคุณครับ พี่ปฐมครับพี่ปฐมนานๆนะครับไม่เจอหน้ากันเลยพี่ปฐมครับเป็นไงร่ำรวยหรือยังครับสวัสดีคุณมังคาวีนี่เจ้าออฟนะครับบอกบังสุรินตอบไปเลย 15-1 <laughs> ไหนบังสุรินไปไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆบังสุรินเดินโดนเยอะนะครับช่วงนี้ไม่กล้าต่อใครแล้วครับ สวัสดีพงศักดิ์นะครับ ตกแล้วสาธุตกหนักมากเลยโอเคครับโอ้สาธุประดิษฐ์ตกหนักแล้วครับ ยังดีที่ไม่ได้จัดนะครับวันนี้ นะครับเสิร์ฟมา ชงขึ้น ฉีกอีกแล้วครับฉีกอีกแล้วครับลูกนี้ ชัดเจนครับเสียยอดโอเคครับขอบคุณครับ ไอ้พงเป็นยังไงคือพอจัดเลี่ยมหัวมาเนี่ย FC ผมยอดขอบคุณครับพี่ใหญ่ครับ นี่ สวัสดีพี่เบนนะครับทีมงาน อมรชัยศรีนะครับทีมงานเก่าผมนะครับสวัสดีคุณซ่านะครับ คู่นี้ ได้เสียกันเยอะนะครับ อู้โดนแกะว่าไงเป็นแต้มที่10ของฝั่งนี้ไหม โอ้ เรียบร้อยดีครับโดนแกะนี่แหละครับทีเด็ดนะครับ ของเจ้ากระติบนะครับโดนไปแล้วนะครับลูกหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพงศักดิ์ป๋าอ้วนครับ ฝนตกโอเคครับใคร ที่ไม่มีที่ไปนะครับเชิญสนามพุทธบูชานะครับฝนตกก็เตะได้ครับสบายหลังคาดีครับ10-5แล้วครับ เปิดไป ว่าไง แกะได้ไหมโอ้ โดนแกะนะครับเมื่อกี้ก็เลยต้องเตะหนีครับหนีไปยิ่งไม่ข้ามครับ เอาแล้วไงครับ ลูกพี่ฝั่งโน้นนะครับโค้ชฝั่งโน้นต้องเรียกเข้าไปนะครับ ต้องเรียกเข้าไปครับโทษทีนะครับพี่ใหม่โทรเข้ามานะครับ ผมกำลังไลฟ์สดอยู่นิดนึงนะครับโทษทีนะครับ โทษทีนะครับพี่ใหม่ครับผมกำลังไลฟ์สดนิดนึงนะครับโทษที 15,000โอ้ขอ3 ขวดด้วยไอ้หมู เตะได้ไหม โอ้ เตะอย่างนี้ก็หายครับเมื่อกี้เตะเสียนี้เลยครับคุณพิชิตมิลุนขอบคุณครับสวัสดีครับ อัครเดชนะครับ เตือนสนามครับฝั่งโน้นแมนยูครับใช่แล้วพี่แว่นผมก็ว่างั้นแหละสวัสดีพี่หนูครับ ทีมงานเสรีไทยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคน ท่านใดที่มีเพื่อนเยอะๆนะครับ เป็น FC ของนักตะกร้อทั่วประเทศนะครับพี่หนูพี่แว่นนะครับเสือพี่เสือนะครับ เด็กน้อยครับผม ต้องเจอพี่เสือครับผมว่านะ ถ้าใจไม่ดีต้องเจอพี่เสือสักวันนะครับราคาดีครับเนี่ย โหเมื่อกี้พอพูดเสร็จเขาเสิร์ฟหายเลยครับผม แชร์บนไปครับขอบคุณครับ 3M3 เมษายนนะครับ เมียเป็นหนึ่งเสมอสวัสดีครับเมียเป็นหนึ่งเสมอ พี่หมูมากินที่ร้านผมได้เลยครับพี่ยอดชามฝั่งมาอยู่ตรงไหนพี่ร้านพี่อ่ะ แชร์แล้วครับขอบคุณครับพี่ เสิร์ฟมาอุ้ยเสิร์ฟดีครับแต่เปิดหัวดีครับ ปาดไปอุ้ยยืนถูกที่ถูกทางครับแต่แกไม่ได้สวัสดีครับพี่หนูครับ ฝนตกไหมครับพี่หนูฝั่งนู้น สวัสดีพี่แสบนะครับพี่แสบสาย5นะครับ พี่ขุนพลนะครับ ฝั่งชนะต้องลอง3จุดตะละเทพใช่แล้วครับพี่เสือจัดการเลยพี่เสือเด็กๆดูแล้วไม่น่าจะมีพิษภัยเท่าไหร่นะครับความเก๋าสู้พี่แว่นไม่ได้แน่นอน เสียฟูจัดไปเลยเนี่ย กดแชร์นะครับดูดิครับดูนะครับโอ้ยไปแล้วครับคราวนี้ ได้ใจของเจ้านิกแล้วครับคราวนี้ สวัสดีคุณนพพรนะครับ อ๋อออฟไม่ให้เห็นไปติดที่ไหนเลยใช่ครับออฟไม่ค่อยออกรายการเลยครับ สู้ใครไม่ได้แล้ว <laughs> เสรีไทยเอ้าวันนี้งดเหรอครับโอเคครับ น่าจะมากินเหล้ามีกินเบียร์ที่นี่นะครับ ทีมงานเสรีไทยเดี๋ยวเลี้ยงเบียร์เลยเนี่ย มีหน้าถึงเจ้า ยักษ์เก่งมาทางนี้นะครับ พี่เสือจ้องจะกินเหยื่ออยู่นะครับตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ ฝนไม่ตกนะครับฝั่งสาธุตกแรงครับตอนนี้ เปิดไปรับได้ครับ เตะ นี่หายครับ สวัสดีปาเต้ตามสั่งครับ ขอบคุณครับมันขนาด ถ้าอยู่ข้างๆนี่มันกว่านี้อีกนะครับเนี่ย ถ้าข้างสนามนี่มันกว่านี้ครับ แต่ถ้าตะกร้อที่มันถ้ามันสูสีนะครับผมรับรองว่าคู่นี้มันครับแต่ตอนนี้นำเยอะนะครับ อยากให้ฝั่งนู้นตามมาเหลือเกินนะครับตามมาให้มันใกล้ๆกันจะได้สูสีนะครับ62ครับครึ่งหนึ่งพอดีครับ เสิร์ฟมา นิดเดียวครับลูกนี้ สวัสดีพี่นพพรครับ ที่สนามพุทธบูชานะครับสนามพุทธถนนพุทธบูชา39นะครับซอย39นะครับ ตรงไฟแดงพอดีนะครับแยก3นะครับถามหาได้เลยนะครับ เลี้ยวเข้ามาแล้วก็ถามหาเลยครับแยก3อยู่ตรงไหนนะครับ ทิปนิกเป็นบล็อกเตะนะครับมีบล็อก ทิปนิกอ๋อนิกข้ามแค่ครึ่งรอบนะครับไม่น่าจะมีบล็อกนะครับ มีบล็อกนิกไม่เอาครับ บอกเตะไม่ผ่านบล็อก ร้องเพลงที่ร้านครับสุดยอดอุ้ยเสียดายจังเลยพรุ่งนี้ต้องจัดตะกร้อด้วยพี่เอ้ยไปเดี๋ยวไม่ได้จัดตะกร้อเดี๋ยว คนที่บ้านด่าอีก <laughs> อ๋อครับผมมีแต่คนเมา คล้ายๆกันสวัสดีพี่โมดครับพี่โมดกดแชร์ให้หน่อยนะครับพี่โมด ขอหัวใจรัวๆหน่อย ดีคุณแบงค์ครับ ค่าง่ายเหลือเกินครับฝั่งนี้ ถ้าเสิร์ฟไม่กินก็จะเป็นรองอย่างนี้แหละครับแต่ถ้ามีลูกเสิร์ฟนะครับเหลี่ยมอย่างนี้นะครับใครมีลูกเสิร์ฟก็เป็นต่อนะครับถ้าเสิร์ฟไม่กินกันก็ต้องเป็นความละเอียดนะครับของแต่ละท่านนะครับ ทีมไหนละเอียดกว่าทีมนั้นก็ได้ชัยชนะไปนะครับ บางทีก็ขึ้นอยู่กับดวงได้นิดนึงนะครับ ฝนเริ่มลงแล้วครับดีที่ไม่ลมนะครับ นี่กำลังจะเสิร์ฟครับ ขอบคุณครับหัวใจรัวๆครับ นี่เสิร์ฟไปไม่ข้ามนะครับ ขอบคุณครับ นี่ขาต่อนะครับนี่ คุณบังสุรินทร์ครับต่อ6แล้วครับนี่62ครับเสิร์ฟมานะครับเปิดง่ายครับตรงนี้ โอ้ยไกลนิดนึงครับ โอ้ยออกครับได้แต้มไปแล้วครับ มาแล้วแต้มหนึ่งนะครับ ได้7-12ครับ จงพลาดนะครับเจ้าติ๊บครับ ข้ามฝั่งมาเสรีไทยคุยหลังไมค์ ครับเจอกันที่ร้านเลยไม่แน่พี่หมูครับว่างๆผมไปแน่นอนครับเดี๋ยวชวนทีมงานไปด้วยนะครับ สู้หน่อยฝั่งโน้นครับจะได้มันๆครับผมว่าอย่างนั้นแหละพี่7แล้วครับ7แล้วพี่ โอ้ย7แล้วพี่อุ้ยไกลแล้ว โอ้ยพี่ผมอยากให้ได้แต้มจังเลยลูกนี้แต่ไม่ได้นะครับมันจะได้มันๆหน่อยนะครับ บังไหนพี่บังสุรินทร์เหรอ ออฟตอนนี้ไปที่ไหนครับตอนนี้ไม่ค่อยเห็นเตะ100,000 บาทครับพี่โมดครับ ไม่เห็นออฟเลยครับช่วงนี้ไม่รู้ไปไหนครับ โอ้โหดูเสิร์ฟครับผมบอกแล้วนี่ลูกทีเด็ดคือ ลูกพลิกเน็ตนี่แหละครับของเจ้านิกนี่แหละครับลูกทีเด็ดเขาครับ ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับลูกนี้นะครับ อยู่ที่ไหนหรือครับสนามอยู่ที่พุทธบูชา39นะครับเข้ามาเส้นพุทธบูชานะครับ หาซอย39ให้เจอครับตรงไฟแดงนะครับก็เลี้ยวเข้ามาแล้วก็แยก3ครับถามกันได้เลยนะครับ สนามจ่าเชียนนะครับ13แล้วครับ โอ้โหเต็มเลยครับลูกนี้ครับเต็มเส้นเลยครับ นึกว่าออกครับ อ๋อครับโอเคครับ ติ๊บนิกชนะพลิกมาที่มังกรหลวงครับตรงนี้ไม่พลิกแล้วครับตอนนี้ผมว่าน่าจะชัดเจนแล้วมั้งครับเนี่ย ยินดีเลยครับเสียโอเคครับพี่หมูครับ ชิติพงษ์โชติ อย่างแต้มเท่าไหร่ครับตอนนี้14แล้วครับลูกเดียวเกมนะครับเนี่ย14-7ครับ14-7ลูกเดียวเกมไหมครับนิกเสิร์ฟ โอ้ยรับได้ครับ รับได้เตะได้ไหม โอ้ย แม่เมื่อกี้ปล่อยนะครับนึกว่าลูกออกนะครับ ปล่อยออกเลยนะครับ ลงข้างในเส้นเลยนะครับ เสิร์ฟไล่เส้นดีจริงๆเจ้านิกนี่ อันตรายตรงลูกเสิร์ฟนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่เกมครับตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ 1,000 กว่าคนนะครับ 1,000 7-14ครับสู้นะครับเด็กๆสู้นะครับอุ้ยเปิดดีเปิดได้พอได้อยู่ครับว่าไง อ้าวเปิดได้ชงได้ไหมครับ โอ้เรียบร้อยครับได้แต้มที่8ครับนี่ โอ้เสิร์ฟดีครับเมื่อกี้เสิร์ฟดีครับ 14-7กลับมาชนะครับผมครับพี่แว่นผมจำได้ครับโอ้ พี่แว่นนี่ถ้าไม่ถึง15นี่ไม่ยอมแน่นอนนะครับสู้สุดใจนะครับ เหมือนกับทีมงานของกิ่งแก้วนะครับทีมงานของป๋าหมานี่ไม่15นี่ไม่ยอมหนีครับมาสู้สุดใจครับ โอ้โหมาอีกแล้วครับ2แต้มเลยครับ2แต้มติดเลย มาแล้วมาแล้วครับ อ๋อวันนี้มีอยู่ประมาณ 7-8 คู่นะครับ 7-8 คู่นะครับแต่สว่างเหมือนเดิมครับเพราะว่ามวยน้อยเยอะนะครับฝั่งนี้จะเตะกันสว่างนะครับ ชัดเจนครับสำหรับกระติบกับนิก ผมมาไม่ทันไม่เล่นซักบาทพี่เอ้ยสวัสดีนะครับ พี่จิมมี่นะครับขอบคุณครับที่ร่วมรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะ คิง100,000 บาทครับคู่นี้100,000 บาทเต็มๆเลยครับ100,000 บาทไทย94เสริมมาอีกครับโอ้กระชอบไปนิดนึงว่าไง โอ้ยลูกเหยียบเขาก็มีครับนี่จอมเดียวนะครับเจ้านิกนี่ฝีมือไม่ธรรมดาแต่ยังไม่ขึ้นเวทใหญ่นะครับ อีกไม่เกินปี2ปีท่านผู้ชมนะคงจะได้เห็นนะครับใน เวทเดียวใหญ่ๆนะครับเดียวแปรเนี่ย เจ้านิกบอกขอเวลาอีกนิดนึงนะครับกำลังซุ่มซ้อมอยู่นะครับ กำลัง ล่ามวยเวทกลางๆไปอยู่นะครับเดี๋ยวใช้ได้นะครับตัวนี้ไม่ธรรมดา โอ้ยช่วงนี้นะครับโปรยอดเลิกเตะแล้วครับ เพราะว่าเข่าหลุดไปเลยครับไม่ได้เตะเป็นเดือนแล้วนะครับนี่เกือบเดือนแล้วครับ ไปซ้อมที่สนามพี่ใหม่มาพลิกขาพลิกเล่นไม่ได้เลยครับ <laughs> สายว่าพี่มด เสิร์ฟไม่กินชงได้ไหมอุ้ยไกลครับลูกนี้โอ้ยเกือบขึ้นนะครับไม่งั้นเกมเลยนะครับเมื่อกี้นะครับสวัสดีน้องนาวินครับ ทีมงาน KBP นะครับ อีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นนะครับน้องนาวินนะครับเดี่ยวกับเจ้าเก่งเป็นการแก้มือครับ ผมว่าไม่น่าจะเกินสงกรานต์นะครับดูแล 9-14ครับ ป๋าหนูอยากกินเบียร์มาเลยครับ โอ้โหลงครับลูกนี้เกือบออกครับป๋าหนูอยากกินเบียร์มาที่ร้านครับแน่ใช่แล้วครับ ทาวอินทาวครับมาได้ยาวๆครับป๋าหนูนี่อยู่ตรงไหนเนาะทาวอินทาวเนี่ย เดี๋ยววันไหนไปเดี๋ยวให้ส่ง location มาเลยนะครับ จะเกมได้ไหมครับฝั่งกระติบนะครับ จะเกมได้ไหม14-9ครับ แต้มเดียว ไม่เกมครับ โอ้ เกมหรือเปล่าโอ้เรียบร้อยแน่นอนครับเรียบร้อยดีแน่นอนครับ เกมเลยครับนี่ชงพลาดครับลูกนี้นะครับโอ้ยเรียบร้อยดีครับชนะที่15-9ครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมเฟซยอดฝั่งธนครับ 1,600 เกือบ 1,700 ท่านนะครับ1,700 นะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับเป็นการสนับสนุนกีฬาด้านเซปักนะครับ ขอบคุณพี่หนูนะครับขอบคุณ ฟูออริจินอลนะครับทีมงานเสรีไทยให้เกียรติติดตามรับชมเสยอดฝั่งธนนะครับ ขอบคุณทีมงาน KBP ครับขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวได้คู่มันๆเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับ ตอนนี้ขอจบการแพร่ภาพสดก่อนนะครับขอบคุณจริงๆครับ โอ้ สบายไปเลยครับคู่ละแสนนะครับ ขอบคุณครับพี่หมูครับขอบคุณครับนี่แอดมินเสรีไทยนะครับพี่หมูนี่ภาคดีจริงๆครับผมกำลังหัดภาคใหม่ครับอาจจะภาคยังไม่ดีเท่าไหร่นะขอ อภัยทุกท่านด้วยนะครับผิดพลาดประการใดนะครับติชมกันได้นะครับ เสียงมันชัดเจนหรือไม่ชัดเจนยังไงภาพ ก็ติชมกันมานะครับจะได้ปรับปรุงนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับมีคู่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เสียเจิมนะครับทีมงานคลอง8นะครับมาบุกที่พุทธบูชานะครับ ทีมงานใหญ่นะครับมาเจอกับทีมงานใหญ่เหมือนกันครับทีมงานพระราม3ครับพรุ่งนี้ครับเสียมดโรงเรียน22ก็เข้ามาครับ ทีมงานใหญ่อีกทีมงานหนึ่งนะครับ เหลือแต่พี่แว่นครับยังไม่เข้ามานะครับพี่แว่นเนี่ย พี่แว่นเจิมเนี่ยครับแต่ ขัดเหลี่ยมคุณอยู่นิดนึงครับเสียใหม่กับ พี่เตี้ยนะครับพี่แว่นถ้าพี่แว่นเป็นตัวเตะเขาเตะให้นะครับ <laughs> ถ้าพี่เจิมเตะนี่เขาบอกเป็นรองตัวชงครับ พี่เตี้ย ชงเป็นรองพี่แว่นเยอะนะครับ ไม่รู้ใครจะชงให้ใครนะครับสองท่านนี้ครับใหม่กับเตี้ยเนี่ย <laughs> ก็เลยกักเหลี่ยมกันอยู่ครับไม่ได้เตะกันสักทีถ้าเตะนี่ราคามีถึงแสนขึ้นแน่นอนครับ200,000นะครับครั้งละแสนขึ้นแน่นอนครับคุยกันไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เหลี่ยมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ โอ้ทีมงานสำลักความสุขล้นขอบคุณครับทีมงานบางใหญ่เก่านะพี่ดุยดุยนะครับ พี่เบิ้ลนะครับหรือพี่เบิ้ลที่ไปดูอยู่เนี่ยจำไม่ได้ ครับผมครับผม ขอบคุณครับ